ยางของ segment นี้นะครับจะเป็นกลุ่ม Eco Car รถ Vios Yaris Toyota แจ๊เจิดทุกอย่างนะครับที่เป็นรถเล็กนั่นเองนะครับเข้าใจผิดกันหลายคนมากๆนะครับและชอบเลือกยางผิดประเภทแน่นอนครับผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักยางที่แท้จริงว่ายางแต่ละรุ่นเหมาะสมกับคุณไหมซื้อถูกประเภทหรือเปล่าดูคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับวันนี้ครับในช่วงคุยกับโหนกนะครับวันนี้โหนกจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับยางนะครับแน่นอนแหละยางของ segment นี้นะครับจะเป็นกลุ่ม Eco Car รถ Vios Yaris Toyota เอ่อแจ๊เจิดทุกอย่างนะครับที่เป็นรถเล็กนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเข้าใจผิดกันหลายคนมากๆนะครับเพราะอะไรมาดูกันที่จุดที่หนึ่งครับผม เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับรถที่ออกมาจากศูนย์เนี่ยนะครับคุณจะได้ยางเขาเรียกว่ากลุ่มยาง touring นะครับวันนี้ยาง touring เนี่ยผมเอาเข้ามาเนี่ยผมจะไล่ไปตั้งแต่ยางที่นุ่มเงียบที่สุดจนยางไปถึงยางที่แข็งที่สุดนะครับซึ่งคนเนี่ยแต่ก่อนเคยใช้ยางกลุ่มนี้เขาเรียกว่ายาง touring นะฮะยาง touring ออกแบบมาสำหรับความนุ่มความเงียบนะครับไม่มีเสน่ห์อะไรเลยนอกจากนุ่มเงียบแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับออกแบบมาคือให้เน้นมึงใช้งานนะครับนุ่มเงียบประหยัด อดทนเข้มแข็งไม่เกี่ยวนะครับนุ่มเงียบก็จะประหยัดน้ำมันเพราะอะไรเพราะหน้ายางมันแคบนะครับลักษณะดอกยางเนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะที่ดูโคตรคุณลุงบางละรุ่นมีสองร่องรีดน้ำแต่คุณเชื่อไหมว่ายางไอ้บ้าเนี่ยแม่งนุ่มเงียบที่สุดในบรรดายางทุกรุ่นแล้วนะครับดอกยางเป็นเส้นปะหมดเลยนะครับมีเส้นเก็บเสียงรัวๆๆๆร่องรีดน้ำมันมีสองร่องนะครับตัวนี้นุ่มเงียบที่สุดสำหรับยางกลุ่มรถเล็กมิชลิน เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus นะครับตัวต่อมาแหละแน่นอนแหละเวลาติดยางติดรถมาเนี่ยบางคนอาจจะเลือกเริ่มแล้วเฮ้ยเริ่มกระโดดข้ามยางมาเล่นยางที่มันมีความเกาะถนนมากขึ้นยางพวกนี้มันมีผลิตเฉพาะยาง โอ อี เอ็ม นะครับฉะนั้นเป็น โอ อี เอ็ม ปั๊บคุณจะบอกว่านุ่มมากเลยอะแต่เวลาเปลี่ยนล้อแม็กปั๊บเนี่ยหน้ายางมันใหญ่ขึ้นยางมันบางลงอะคุณก็รู้สึกว่ารถมันกระด้างขึ้นก็แน่นอนแหละหน้ามึงกว้างขึ้นยางมึงแคบลงมันก็ต้องกระด้างขึ้นอยู่แล้วถูกปะฉะนั้นเวลาเลือกซื้อประเภทต่อมาบางคนไปเลือกประเภทสุดท้ายเดี๋ยวดูนะว่าต่อจากนี้คืออะไร ยางต่อมาสำหรับผมคือให้เล่นเป็นยางทั่วไปก่อนยางทั่วไปมันก็จะมีเยอะนะครับอย่างตัวนี้ผมนำเสนอโยโกฮาม่าอาริยัน เอ แอล สามสิบ ตัวนี้ราคามันน่ารัก สี่เส้นหลักพันอยู่นะครับในยางรถเล็กเนาะก็ถือว่าตอบโจทย์นุ่มเงียบแล้วมัน made in Japan นะครับตัวนี้ผมให้คำแนะนำว่าดีไม่แพงจนเกินไปนะครับตัวต่อมานะครับเป็นตัว Nexen เอส ยู สี่ ตัวนี้เป็นยางเกาหลีนะครับแต่ผลิตเมืองจีนที่สำคัญรับประกันสามร้อยหกสิบห้าวันนะฮะถ้าใครเจอปัญหาบาดบวมแตกตำตำหอยตำแตกตำอะไรมาเนี่ยนะครับยางตัวนี้เคลมฟรีเลยแต่คุณต้องลงทะเบียนที่ร้าน P2013 นะถึงจะได้เคลมฟรีตัวต่อมาน่าสนใจครับเพราะตัวนี้เป็นเข้าสู่ยางที่เด็กวัยรุ่นเริ่มซื้อกันเยอะแล้ว ตรงนี้ล้วนๆนะครับฟังดีๆอย่าเข้าใจผิดนะครับเริ่มต้นผมจะแนะนำเป็นดอกนี้ก่อนนะครับลักษณะดอกยางนะครับจะมีความเป็นลูกศรนะครับเราลองดูดีๆ shape มันจะวิ่งเข้ากล้องนะครับมันจะวิ่งมาทางนี้ นะครับยางอันนี้เขาเรียกว่ายาง directional นะครับหรือลักษณะยางที่เป็นยางทางเดียวคือมันต้องวิ่งวิ่งมาหาอย่างนี้ทางเดียวเท่านั้นนะครับฉะนั้นในเวลาเราเห็นปียางเราจะเห็นปียางอยู่แค่ข้างเดียวนะครับและที่สำคัญยางประเภทนี้เก่งในถนนเปียกนะครับเข้าโค้งดี ข้อเสียคือจะมีเสียงดังบ้าง นะครับฉะนั้นใครชอบยางสปอร์ตมึงก็ต้องทำใจอยู่แล้วแหละว่ามึงจะมีเสียงยางนะครับแต่ก็แลกกับการกอดถนนกับการรีดน้ำนั่นเองนะครับซึ่งยางตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปก็จะเป็นตัว Advan Feva วี เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับตัวที่คนเล่นเยอะอีกตัวหนึ่งก็เป็น Hankook วี สอง อ่าอันนี้ก็อธิบายให้ฟังเนาะตัวต่อมาครับแน่นอนมาถึงโยโกตัวท็อปก็ต้องเป็น Bridgestone นะครับ Bridgestone ตัวนี้ขายดีอยู่แล้ว อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ เฮ้ศูนย์ศูนย์สี่ฮ่านะฮะซึ่ง <laughs> เพื่อนเขาเนี่ยก็จะเป็นมิชลินนะฮะมิชลินไม่ได้เอามานะครับเพราะยางหมดนั่นเองชื่อมิชลินดอกนี้จะเป็น Pilot Sport สาม ไม่มีผลิต Pilot Sport สี่นะครับยางตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปที่สุดและแพงที่สุดในร้านชุดหนึ่งก็ประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ หมื่นห้า แล้วแต่ช่วงระยะเวลาตัวต่อมาดีกว่านะคะ สองตัวนี้นะครับคนมักจะเข้าใจผิดว่ายางเขาเนี่ยเป็นยาง slick นะครับวันนี้ผมเอายาง slick จริงๆมาให้ดูนะครับทุกคนอย่าไปเชื่อคำเล่าลือนะว่าว่ายางที่เนี่ยมันเป็น slick แล้วเพราะจริงๆเขาชื่อยางว่า semi-slick semi-slick คือยางอะไรคือยางที่ออกแบบมาสำหรับคุณเนี่ยใช้งานเพื่อ เกาะถนนรีดน้ำ ไม่ค่อยได้นะฮะและที่สำคัญวิ่งหลังถนนนะครับวิ่งหลังถนนคือมึงไม่ต้องไปวิ่งในสนามนะครับมึงวิ่งวิ่งอยากได้เบรกดีๆอยากได้ยางเสียงดังๆอยากได้เบรกที่มี friction ดีๆเข้าโค้งได้ลึกๆไม่เหมาะกับน้ำเลยนะครับยางประเภทนี้ตอบโจทย์นะครับยางประเภทนี้ที่ขายดีที่สุดก็คือสองตัวนี้แหละคือ อาร์ วัน อาร์ หรือบ้านเราเรียกว่าตะวันนานั่นเองนะฮะ <laughs> มันก็มุกเยอะเนาะอีกตัวนึงนะครับชื่อว่า เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ นะครับแต่ก่อนมวยคู่นี้น่าสนใจแต่วันนี้ เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ กำลังจะเลิกผลิตที่ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปหลังจากนี้จะเป็น เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ เอส ก็ร้องเพลงได้เหมือนเดิม <laughs> นะฮะอ่าสองตัวนี้นะครับก็เป็นยาง semi-slick นะครับที่ออกแบบมาลองสังเกตดีๆว่าสองตัวนี้มีความ signature เหมือนกันดูตรงนี้นะครับยางทั้งสองตัวจะวิ่งไปทางหน้านะครับจะเป็นยางดอกลูกศรฉะนั้นเสน่ห์เขาคือเหมือนเดิมโค้ง ฝน ตรง ฉลาด ที่เหลือคือมันสู้ไม่ได้เว้ย <laughs> ฉะนั้นข้อดีมันคือเรื่องนี้นะครับต่อมาที่ผมบอกว่าสุดที่สุดวันนี้คือยางตัวนี้ เปรียบเสมือนยางตัวนี้นะครับเป็นยางที่เหนียวที่ นะครับก็คือพูดตรงๆเลยมันคือยาง slick นั่นเองนะครับ treadwear ห้าสิบตัวนี้คือถ้าเป็นโยโกตัวนี้ก็จะชื่อรหัสว่าโยโก เอ ศูนย์ ห้า สอง นะครับตัวนี้จะเป็นรหัส compound ยางที่เป็น semi-slick แล้วนะครับดูดิหอกแม่งหัวโล้นแล้วนะครับถ้าเป็นโตโยเขาก็จะเป็นดอก อาร์ ตองแปดนั่นเอง ซึ่งใครใช้สองตัวนี้นะมึงทำใจครับไม่มีคำว่าเงียบ นะครับไม่มีคำว่า ลื่นน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อดีของเขาคือถนนแห้ง นะครับถนนแห้งเก่ง แพ้ฝน นะครับแพ้ฝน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  เพราะกูเห็นหลายๆคนเนี่ยบอกว่ายาง semi-slick เนี่ยเคยใช้ยาง soft ยาง slick เนี่ยมึงสู้น้ำดี มึงใจเย็นครับยางที่รีดน้ำดีคือยางที่พูดไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดยางที่วิ่งมาหลังๆที่เราพูดมาในคลิปหลังๆเนี่ยเป็นยางที่แพ้น้ำทั้งหมดนะครับยางมันจะเริ่มต้นตั้งแต่เสียงนุ่มเงียบ เกาะถนนดีแลกกับน้ำคุณจำไว้เลยว่ายางเนี่ยถ้าคุณเลือกเรื่องเงียบ คุณจะไม่ได้เรื่องเสียง ถ้าคุณเลือกเรื่องเสียงคุณจะเกาะถนนได้ไม่ดี นะครับไม่มียางที่เป็นยางที่ดีทุกอย่างนอกจากยางพวกนั้นจะเป็นยางดอก asymmetric ยางที่เป็นดอก asymmetric คุณก็จะแพ้เรื่องหน้าตาของมันอีก ฉะนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มของยางแต่ละตัวมีเสน่ห์ มีความชอบเลือกลูกค้าระดับหนึ่งปัญหาคือทุกวันนี้พวกคุณไปเลือกยางประเภทสุดท้ายกันแล้วคุณบอกว่ายางมันเสียงดังรีดน้ำไม่ดีทำช่วงล่างไม่ได้เซ็ตโช้คไม่จบเพราะยางพวกนี้พื้นฐานคือมันแข็งมากฉะนั้นเนี่ยวันนี้ วันนี้เราก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าใครจะซื้อยางตัวไหนก็ควรเลือกซื้อให้มันถูกแพลตฟอร์มตรงตามการใช้งานนะครับและที่สำคัญยางซื้อให้มันคุ้มค่าและตรงการใช้งานนะครับแนวทางผมจะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ต้องมาดิบสามด้วยนะครับ